สมาชิกที่รักทุกคนนะครับมาดูโปรแกรมศึกมวยไทย 7 สีครับซึ่งจะถ่ายทอดสดในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมนะครับ 2567 ครับ จากเวทีมวยช่อง 7 สีครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 นะครับ คู่เปิดหัวคู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มครับพบกับ ไทยแลนด์สอลุ่งศักดิ์นะครับต่อยกันพิกัด 116 ปอนด์นะครับมาดูฟอร์มหลังกันนะครับสำหรับ บุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับอันนี้อายุ 20 ปีครับสูง 168 เซนติเมตรนะครับเป็น คนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กระดูกการผ่านมวยก็ต่อยมวยมาแล้วนะครับ40 กว่าครั้งครับประมาณ 45 ครั้งนะครับ อาวุธที่ถนัดก็เป็น มวยขวาครับเป็นมวยขวาครับแล้วก็เข่านะครับ ถนัดขวาเป็นมวยเข่าครับซ้อมอยู่ในค่ายเกียรติเพชรนะครับก็ ค่ายในเวทีนะครับของช่อง 7 สีนี่แหละครับ น้ำหนักที่ต่อยดีนี่ก็จะอยู่ที่ 119ถึง123 ปอนด์นะครับ สีเสื้อที่เคยใช้มาก็เป็นเจ้าบุเรงนองครับ เพชรเกียรติเพชรนะครับ ประเภทการต่อสู้ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องบู๊ดุดันครับเตะขาต่อยหมัดนะครับล็อกรัดมัดตีครับ เป็นมวยที่หลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดีนะครับ ฟอร์มหลังนี่ก็ ชนะมาตลอดครับชนะน็อกครับเจ้าเพชรเจ็ดสีครับเกียรติหมู่4นะครับ น้ำหนัก115 ปอนด์ครับต่อยตอนนั้นนะครับ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาเองที่เวทีมวยช่อง 7 สีนะครับก็ชนะคะแนนเจ้าสิงห์ทองน้อยครับแสงทองค้าแก๊สนะครับ115 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 10 มีนาคมนะครับ แล้วก็ไฟก่อนหน้านู้นครับช่วงปีใหม่นะครับก็ผ่านมา 8 เดือนนะครับแพ้คะแนนให้ไผ่สีทองนะครับเกียรติโสพลนะครับ ที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ครับแต่เวทีมวยช่อง 7 สีเนี่ยก็ ถือว่าหน้าเสือตัวเงินเขาก็แรงนะครับสำหรับบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้ม สำหรับเรทมวยนะครับยังไม่เปิดนะยังไม่มีโต๊ะไหนเปิดนะครับเลยยังไม่ได้เอาเรทมวยนะครับมาบอกท่านนะครับ ผู้ชกนะครับไทยแลนด์สอลุ่งศักดิ์นะครับ นี่ก็อายุ 18 ปีนะครับ ก็เป็นรุ่นน้องอยู่ 2 ปีนะครับเป็นรุ่นน้องบุเรงนอง 2 ปีแต่ว่ารูปร่างสูงกว่านิดนึงนะครับสูง 172 เซนติเมตรครับมวยจังหวัดสุรินทร์ครับ กระดูกการผ่านมวย ต่อยมาเยอะกว่าครับ70 กว่าครั้งครับอาวุธถนัดก็เป็นมวยซ้ายครับฝีมือเหมือนกันนะครับมวยทรงเดียวกันครับแต่ว่ามวยคนละทางนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอรุ่งศักดิ์พระราม 2นะน้ำหนักต่อยดีๆก็อยู่ที่นี่นะครับ 112ถึง123 ปอนด์นะครับ สำหรับเจ้าไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์นี่ก็มีสีเสื้อนะ ชื่อเดิมๆก็จะเป็นไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์นะครับหรือว่าจะเป็น เพชรไทยแลนด์นะครับสอรุ่งศักดิ์นะครับหรือไทยแลนด์เล็กนะครับ เจริญเมืองมวยไทยนะครับหรือว่า ไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับ นี่เป็นเจ้าไทยแลนด์ เจริญเมืองครับแปะสายซีนะครับ ชื่อนะครับเป็นตัวเดียวอันเดียวกันนะฮะท่านก็ไม่ต้องหลงนะครับชื่อสีเสื้อนะครับนักมวยเนี่ยเขาก็เปลี่ยนของเขาไปเรื่อยครับตามผู้ อุปถัมภ์นะครับตามผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ในการขึ้นต่อยในแต่ละครั้งนะครับ ฟอร์มมวยนะครับ ไฟล่าสุดนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมครับวันที่7กรกฎาคมที่ผ่านมาครับต่อยก็ครบเดือนพอดีนะครับ ชนะคะแนนนะครับชายใหญ่วอสุขสันต์นะครับที่เวทีมวย ในรายการครับศึกท่อน้ำไทยครับ TKO เกียรติเพชรนะครับ ชนะนอกยก3นะครับชายใหญ่นะครับชายใหญ่นี่แพ้นอกมาครับเมื่อเดือนมีนาคมนะ24 มีนาคมในรายการ ท่อน้ำไทยครับ TKO เกียรติเพชรเนี่ยแหละครับเลยมาขอแก้มือใหม่นะครับ วันนั้นพลาดพลั้งเสียทีครับแพ้นอกยก3แล้วแก้มือก็แพ้คะแนนเหมือนเดิมนะครับ สวยไฟก่อนหน้านู้นนะครับก็แพ้คะแนน เพชรอดิศักดิ์ครับอริสาคุปนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมช่วงปีใหม่นะครับ67ครับที่ศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ ต่อสู้นะครับอาวุธมวยนะครับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสีเสื้อตัวเงินเยอะอยู่ที่เจ้าบุเรงนองครับเจ้าพ่อลงต้มนะครับ อันนี้ก็เป็นมวยในรายการมวยเวทีเขานะครับถ้าเข้าไปที่เจ้าบุเรงนองก็จะมีโอกาสครับซื้อขายบางทุนได้เพราะมวยมันทรงเดียวนะครับแต่ว่า ซ้ายเจอขวานั่นเองครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเหมือนกันนะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าบุเรงนองเป็นมวยขวานะครับ ส่วน เจ้า ไทยแลนด์นะครับ หรือเพชรไทยแลนด์เนี่ยเป็นมวยซ้ายนะครับ ฝีมือครบเครื่องครับบูดุดันฮะเตะขาต่อยหมัดนะครับล็อกรัดมาตีต่อยแรงนะครับสำหรับเจ้าเพชรไทยแลนด์นะครับแต่ปลายๆนะครับ ก็ บูเลงนอมเขาลูกเจ้าพ่อลงต้มนะน่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างยอดกัน ช้างนครศรีครับพบกับ คีเรียนนะครับพุ่มพันม่วงนะครับ หรือเจ้า วันนี้เนี่ยเขาใช้สีเสื้อเป็นอะไรคีเรียน คีเรียนพุ่มพันม่วงนะครับ เจ้ายอดกันครับ ช้างนครศรีนะครับในพิกัด102 ปอนด์นะครับ อายุ 16 ปีนะครับสูง 162 เซนติเมตรมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับต่อยมาประมาณ 50 กว่าครั้งเป็นมวยเข่านะครับอาวุธที่ถนัดเข่านะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายส.กุมพัฒน์นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับน้ำหนักที่ต่อยดีก็อยู่ที่108 ปอนด์ถึง112 ปอนด์นะครับวันนี้ก็ลดน้ำหนักมาต่อยนะฮะ102 ปอนด์นี่ก็ดูก็จะบีบลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับนะครับ การต่อสู้ก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมครับ จับล็อกรัดมาตีเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้ครับปลายถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับสำหรับเจ้า ยอดกันนะครับฟอร์มหลังนี่ครับไฟล่าสุดแพ้คะแนนอเล็ก ยอดยุทธมวยไทยครับต่อย100 ปอนด์ครับที่ ศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรนะครับเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ แล้วก็เดือนเมษายนก่อนหน้าโน้นนะครับในรายการศึกมวยไทย7 สีก็แพ้คะแนนให้กับมนพลาม สิทธิเพชรฉลูกันนะครับ นักมวยฝรั่งเศสนะครับ ไฟก่อนหน้านู้นนะครับ ช่วงเดือนมีนาคมนะครับก็ชนะคะแนนเจ้าโจโฉบูมเด็กเซียนนะครับ ในมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ นี่สำหรับเจ้ายอดกันนะครับ ส่วนคู่ชกนะครับ คีเลียนพุ่มพันม่วงนะครับอายุ 16 ปีนะครับ นักมวยในอายุเท่ากันส่วนสูงนี่ ก็เท่าๆกันครับปาดหัวตัวเท่านะครับเป็นมวยจากนครศรีธรรมราชต่อยมา มวยจังหวัดเดียวกันนะต่อยมา 4-5 ครั้งเป็นมวยเข่านะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชร 40,000 นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับน้ำหนัก ต่อยดีขึ้นที่103 ปอนด์ถึง108 ปอนด์นะครับ เจ้าไอ้คิเลียนนี่ครับก็จะเป็นคิเลียนนะครับ อุดดอนเมืองครับหรือว่าเพชร 40,000 ครับ ก็เป็นลักเกียรติครับเกียรติช่างรัดก็มวยเดียวตัวเดียวกันนะครับการต่อสู้ก็เป็นมวยเข่านะเข่าในเหนียวหนึบนะครับ ล็อกรัดมัดตีโยนเข่านะครับ ก็บูดุดันนะครับบูดุดันนะครับประเภทหัวจิตหัวใจดีครับเดินบี้ตีติดได้ครบ5ยกเลยนะครับ สำหรับฟอร์มหลังนี่ก็ สดใสครับชนะมาตลอดนะครับ ชนะคะแนนเข้าจิรวัฒน์นะครับสราชภูมินะครับ102 ปอนด์นะครับต่อย102 ปอนด์นะครับที่รายการครับ รายการศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ก็ชนะนอกยก 2 ครับ3มิตรจำปาป่าบอลนะครับพิกัด101 ปอนด์นะครับในศึก มวยไทยเกียรติเพชรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟ ก่อนหน้านั้นครับช่วงเดือนมกราคมนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ก็ในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับเอาชนะคะแนนเจ้าเพชรเมืองเสือปอมงคลอินครับต่อย100 ปอนด์นะครับ ก็ ดูแล้วครับ เจ้าคีเลียนพุ่มพันม่วงนะครับนี่ก็จะดีกว่าเจ้ายอดกันนครศรีหน่อยนะครับ มวยบู๊ดุดันนะครับ ประเภท ล็อกลัดมัดตีเข่าในเหนียวหนึบนะครับนะก็ ชอบนะครับเจ้าคีเลียนพุ่มพันม่วงนะครับ วันนี้ก็น่าจะมา2ตัวนะครับสำหรับมวยครับในเครือของพุ่มพันม่วงและที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชร40,000นะครับจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า เมาคีครับวันซองโฮม MBK นี่แหละครับก็ ซ้อมอยู่ที่เดียวกันค่ายเดียวกันนะครับอยู่ที่ค่ายเพชร40,000นะครับ คู่ที่3ครับเป็นฉมวกเพชรครับแอดป่าตองนะครับ128ปอนด์นะพบกับเมาคีครับ วันของโฮมนะครับ MBK นะครับ128ปอนด์นะครับ ฉมวกเพชรนะครับแอดป่าตองนะครับ อายุ24ปีครับสูง178เซนติเมตรเป็นมวยจากเชียงใหม่ครับต่อยมา50กว่าครั้งครับอาวุธที่ถนัดก็เป็นมวยซ้ายครับมวยบู๊นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายนะครับ เดอะแฟร์ไฟท์คลับจังหวัดเชียงใหม่ครับน้ำหนักปล่อยๆน้ำหนักที่ต่อยดีอยู่ที่132ครับจนถึง141ปอนด์นะครับ วันนี้ก็บีบน้ำหนักลงมาประมาณ4ปอนด์นะฮะ สำหรับสีเสื้อที่ใช้ครับจะเป็นเจ้าฉมวกเพชรครับ ศักดิ์ชาตรีนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ สีเสื้อครับสิทธิ์ศรีตูนะครับ หรือเป็นดาบวาดนะครับหรือสอวีระเดชนะครับ หรือพักยก TS นะครับอันนี้สีเสื้อเยอะนะครับ เป็นมวยครับประเภทสูงยาวครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแทงเข่าขวางหน้าดันแทงบู๊ดุดันครับเขาออกรถเร็วครับ ฉายาคือซ้ายนครพิงนะฮะเป็นมวยซ้ายนะครับซ้ายนครพิงครับออกซ้าย ออกแข้งซ้ายได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับ สำหรับฟอร์มหลังนะครับ ชนะน็อกยกหนึ่งนะครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะสำหรับเจ้าฉมวกเพชรนะฮะพวกฉายาชื่อมวยฉมวกเพชรในส่วนใหญ่นี่อาวุธหนักแรงกันทุกตัวนะ ชนะน็อกยกหนึ่งดาบดำครับปตททองทวีครับ127ปอนด์นะวันนั้นนะต่อยอยู่ ที่ศึกนะครับมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรนะครับ ในวันที่26มิถุนายนนะครับส่วนก่อนหน้านั้นนะครับช่วงต้นเดือนมิถุนายนเหมือนกันครับวันที่1มิถุนายนเนี่ยครับต่อยในรายการมวยไทยเกียรติเพชรนะครับชนะน็อกยก3คาทาเพชรสิงห์มาวินครับ128ปอนด์นะ แล้วก็ ช่วงเดือนมกราคมนะครับปลายเดือนมกราคมช่วงปีใหม่นะครับวันที่31มกราเนี่ย เอาชนะน็อกยก2ครับน้ำพองน้อยสอสมหมายครับตอนนั้นปล่อยน้ำหนักขึ้นไปต่อยที่135ปอนด์ครับ ในมวยไทย พลังใหม่ครับชนะน็อกยก2อันนี้เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงครับสำหรับฉมวกเพชรนะครับแอดป่าตอง ส่วน คู่ชกนะครับเมาคีวันโฮมวันของโฮม MBK หรือเมาคีพุ่มพันม่วงนะอายุ22ปีครับสูง167เซนติเมตรนะครับเป็นมวยที่เตี้ยกว่านะสมาชิกนะ เป็นมวยอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับแต่กระดูกมวยเนี่ยคือผ่านมวยมาเยอะนะครับ100 กว่าครั้งนะครับผ่านมวยมาเยอะกว่า เจ้าฉมวกเพชรนะครับ100 กว่าครั้งก็เป็นมวยไฟเตอร์บู๊ดุดันนะครับ อันนี้ประเภท เตะขาต่อยหมัดนะครับ เตะขาต่อยหมัดนะฮะ คว้าหน้านะครับค้ำแทงนะครับ บู๊ดุดันครับฟันเป็นมวยไม่มีถอยนะครับปลายนี่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ ระยะประชิดก็มีศอกเสริมอันตรายครับมวยอาวุธมวยก็ครบเครื่องแหละครับ แต่ว่าการเดินมวยจะไม่สวยเท่าไหร่จะไม่สวยเท่ากับเจ้าฉมวกเพชรนะครับ สำหรับฟอร์มหลังเนี่ย วันที่ 17 พฤษภาคมนะครับเอาชนะแพ้น็อกครับแพ้น็อกยกหนึ่งครับชาติพยัคฆ์ครับศักดิ์สตูลมานะครับตอนนั้นต่อย126 ปอนด์ แล้วก็ในศึกมวยไทย7 สีก็ ชนะ น็อกยก3ชนะแตกครับมังกรทองเกียรติเพชรนะครับ128 ปอนด์นะครับช่วงเดือน มีนาคมนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ในศึกวันแชมเปี้ยนลุมพินีนะครับแพ้น็อกยก2ให้วินครับสิทธิ์เจนิ่มนะครับ127 ปอนด์นะครับ ก็เป็นมวยบู๊ดุดันก็จริงอยู่นะครับแต่เจออาวุธหนักๆแรงๆไม่ค่อยได้นะครับคู่นี้ก็ เล่นนะชอบไปที่เจ้าฉมวกเพชรนะครับแอดป่าตองนะสมาชิกครับมีอาวุธหนักอาวุธแรงครับบู๊ดุดันจังหวะฝีมือคล่องแคล่วว่องไวครับสมองมวยดีกว่านะครับ สำหรับคู่เอกในรายการนะครับเป็นเพชรสยาม คีพัทยา จอพัทยานะครับจังหวัดสุรินทร์นั่นแหละครับคีพัทยาสนามกีฬาสุรินทร์นะครับพบกับเจ้าเพชรสังวานสสมัยกาเมน120 ปอนด์วันนี้เป็นเพชรตัดเพชรนะครับ มาดูฝ่ายแดงกันนะครับ เพชรสยามนะครับ พัทยาสนามกีฬาสุรินทร์หรือว่าพัทยานะครับ หรือเจ้าเพชรสยามจอพัทยาสนามกีฬานะครับ ตัวเดียวกันนะครับหรือจะเป็นเจ้า เพชรสยามนะครับเดชเพชรสีทองครับอันนี้ก็ตัวเดียวกันนะครับ อายุ 18 ปีครับสูง 170 เซนนะครับเป็นมวยจากจังหวัดสุรินทร์นี่เองนะครับต่อยมวยมา100 กว่าครั้งนะครับก็กระดูกมวยก็ถือว่าเยอะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับประเภทเตะซ้ายนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับคว้าคอแทงเข่าล็อกรัดมัดตีข้าระยะประชิดศอกเสริมอันตรายปลายถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะสำหรับเพชรสยามนะครับ ฟอร์มหลังเนี่ยนะครับ แพ้คะแนนครับเจ้าเพชรศิลาครับวอุรชานะครับ119 ปอนด์นะครับที่ ศึกเพชรยินดีนะครับเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ในรายการ ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับอันนี้แพ้น็อกยก 3 ให้กับขุนศึกเล็กนะครับบูมเด็กเซียนครับต่อยพิกัด 118 ปอนด์นะครับ แล้วก็ ชนะคะแนนนะครับช่วงเดือนมีนาคมนะครับชนะคะแนนศึกในมวยไทย7 สีนะครับชนะคะแนนเจ้าฉลามดำในยกเอทัศ สำหรับคู่ชกในวันนี้ก็เป็นเจ้าเพชรสังวานครับส สมหมายกาเมนนะครับ120 ปอนด์ครับเจอกันวันนี้ครับอันนี้อายุ 21 ปีนะครับสูง 170 เซนนะครับ ก็สูงเท่ากันนะครับ เป็นมวย อำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์กับบุรีรัมย์เจอกันซะแล้วนะครับโซนเดียวกันครับต่อยมวยมาก็อายุกระดูกการผ่านมวยก็เยอะนะครับ80 กว่าครั้งครับ เป็นประเภทมวยบู๊นะฮะเตะขาต่อยหมัดครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะฮะเป็นประเภท ต้นมีลุ้นนะครับเนาะการ ลักษณะการต่อยนะครับก็เป็นมวยขวานะครับสูงยาวนะครับประเภท เปิดเกมนะครับ ล็อกรัดมาตีนะบู๊ดุดันระยะประชิดมีศอกเสริมอันตรายกล้าแลกกล้าสวนนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มมวยนี่ก็ไม่นะครับ ช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับฟอร์มหลังครั้งล่าสุดนะครับอยู่ในรายการศึกท่อน้ำไทยเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ชนะน็อกยก 3 ครับโรบินฮูดนะครับ FA คุปครับ118 ปอนด์นะครับ แล้วก็ในรายการ มวยไทย 7 สีก็เอาชนะคะแนนเจ้าเกาะเต่าครับเพชรสมนึกนะครับพิกัด120 ปอนด์นะครับวันนั้นต่อย120 ปอนด์ครับเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ในรายการศึก มวยไทยเกียรติเพชรนะครับแพ้คะแนนให้กับวุฒิกร ส่วนน้ำทานคีรีนะครับอันนี้เป็น เจ้าเพชรสังวานในเป็นประเภทมวยบู๊ดุดันนะครับเป็นมวยบู๊ดุดันนะครับ กล้าแลกกล้าสวนนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับ ส่วนเจ้า เพชรสยามก็พอพัทยานี่ก็เป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับวันนี้ฝีมือเจอเข่านะครับ ช่องเจ็ดสีนะครับมวยฝีมือก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับในการต่อยกันนะครับก็อยากให้ท่าน สมาชิกครับต้นๆก็เล่นไปที่เจ้าเพชรสยามครับซะก่อนนะครับ เพชรสยามครับพอพัทยาก่อนนะครับมีจังหวะก็ ค่อยหาจังหวะขยับขยายซื้อขายบางทุนกันเอานะครับถ้าใครชอบฝ่ายน้ำเงินนะครับชอบเจ้าเพชรสังวานนี่ก็คอยเล่นไปปลายนะอันนี้สังวานเพชรสังวานนี่ครับเป็นมวยเดินนะครับก็น่าจะเดินได้5ยกนะถ้าไม่ล่วงไม่หล่นหรือไม่โดนอาวุธหนักไปก่อนนะครับเนาะ ก็โชคดีมีชัยด้วยกันทุกท่านครับสวัสดีครับ